ดูครับฝาดำนะครับฮีโน่ นะครับ Ho7C นะครับ เครื่องเดินนิ่มมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่ครับโลโก้นะครับ นี่ครับ Ho7C นะครับ น้องเก่านอกนะครับ สำหรับเครื่อง ดูตรงนี้บ้างครับ วิ่งให้ดูเลยนะครับ ครับดู เปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ไอ้บ่ครับ รถสตาร์ทมาได้20 นาทีแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าสตาร์ทแล้วถ่ายนะครับ นี่ครับดูรหัสครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับมีโลโก้ฮีโน่ยังอยู่นะครับ เป็นเกียร์ HO นะครับคันนี้ F17 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เอาไปทำเทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เปิดที่ 365,000 บาทนะครับแต่ เครื่องยังไม่ได้ลงเล่มและเครื่องก็ไม่มีใบนะครับ ราคานี้เรามาคุยกันนะครับว่าจะเอาไปลงเองไปทำเดินเรื่องเองหรือว่า จะเอา ให้ผมดำเนินการให้นะครับตกลงกันได้นะครับ 365,000 บาทนะครับ GPS ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับ แล้วก็ ประกันชั้น 3นะครับ ครับ โอ้ไม่เห็นครับเป็นคัสซี F17 นะครับ ดูสภาพยางครับ คันนี้ยาง ครับ ดูถังน้ำมันนะครับน่าจะ200 ลิตรนะครับ ดูสภาพพื้นนะครับ ไม่เห็นนะครับ นี่ ยางตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับคู่นี้ ก็พอใช้ได้นะครับ ดูครับ นี่ครับ เราจะพาดูภายในหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ดู ฝั่งโน้นนะครับคันนี้เป็นเบรกทิฟฟี่ครับเบรกหัวทิ่มนะครับ ถ้าเบรกไม่อยู่นี่ยินดีคืนเงินนะครับใครที่มาดู นี่ครับ อาจจะค่ำหน่อยนะครับ ราคานี้ให้ไวนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ รถไม่มีแอร์นะครับ ทุกคนต้องไปใส่แอร์เองนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับเบาะจะขาดฝั่งนู้นนะครับ ข้างบนยังสวยนะครับ นี่ครับ GPS แล้วก็หน้าคอนโซลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ ดูพื้นนะครับ ใครเอาไปทำรถร่องเทรลเลอร์รถเกี่ยวข้าวรถแมคโครนะครับ รับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ GPS ดู นี่ สินมั่นคงนะครับดูนี่ครับ30 กันยา 64นะครับ ที่ใช้ไม่ได้ก็คือปัดน้ำฝนนะครับ ดูฝั่งนี้กันนะครับทุกคน นี่ครับ จะพาดูภายในหัวเก๋งนะครับ หัวเก๋งยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ มาฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ครับคอนโซล วันนั้นที่ถ่ายลงนะครับยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ดูว่าไฟหัวเก๋งใช้ได้ไหมนะครับ อ้าวไม่ออกครับวันนั้นออกนะครับ ดูว่าฟิวส์ตัวไหนขาดนะครับเอาไปช่างซ่อม ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ กลับมาแต่ไม่ดังนะครับ ไฟหัวเก๋งไม่ออกนะครับนี่ครับ ดูข้างนี้นะครับ ดูประตูครับ ปิดได้นะครับ กระจกเลื่อนลงได้นะครับนี่ครับ แฟบนะครับ ก็ใครที่จะไปทำ เทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับเหมาะมากเลยครับรถคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนะครับ ดูครับ ดูข้างๆกันนะครับนี่ครับ นี่เป็นระบบทิฟฟี่นะครับเบรกหัวทิ่มนะครับ มาดูยางครับ ยางก็ใช้ได้นะครับสำหรับคู่กลางแต่คู่นี้น่าจะได้เปลี่ยนหนึ่งเส้นนะครับ เพราะว่าเห็นผ้าใบแล้วนะครับ นี่ครับโดยรวมนะครับ พื้นทำขึ้นรถเกี่ยว ได้สบายนะครับ ไปต่อเฉพาะสะพานนะครับหรือว่าหางปลานะครับ แล้วก็ขึ้นแมคโคร140 120 130ได้ครับแต่200ขึ้นไม่ได้นะครับ เนี่ยครับก็ เดิมเป็นรถขนผงเหล็กเศษเหล็กนะครับ วิ่งวันละ ไปกลับวันละ280กิโลนะครับเจ้าของเก่าหรือว่าคนขับนะครับ ก็พูดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวพาดูข้างหน้าเต็มๆครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟ ติดทุกดวงนะครับเพราะว่าไปซ่อมมาเรียบร้อย นี่ครับ นี่นะครับ ข้างนะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์ HO นะครับ น่าจะรอบเร็วนะครับ นี่ครับ ดูพื้นนะครับ ดูความหนาของพื้นนะครับ น่าจะ5 มิลไหมครับ นี่ครับ นี่คือพื้นนะครับ ดูครับ ก็ใครที่ จะนำไปบรรทุกอย่างอื่นก็เหมาะครับ รถวิ่งได้เป็นร้อยนะครับรับประกันว่าขับนิ่มเกียร์เข้าง่ายเบรกหัวทิ่มนะครับ ก็ลองมาพิสูจน์ตัวจริงได้นะครับ คันนี้ยังเป็นป้ายเหลืองนะครับ ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับเน้นย้ำอีกครั้ง ใครที่สนใจให้ไวเลยนะครับ เพิ่งจะมีเวลาล้างวันนี้นะครับ ย้ำอีกทีครับราคาอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ วงเล็บเครื่องยังไม่ลงเล่มนะครับ แล้วก็เครื่องยังไม่มีใบนะครับแต่เครื่องนี่แน่นดีมากนะครับ สวยด้วยนะครับ ราคามาคุยกันครับ คุณจะเอาไปลงเล่มเองหรือว่าจะให้ผมดำเนินการให้ก็มาคุยกันนะครับที่หน้ารถเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่080นะครับ7579734นะครับ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ098นะครับ368 0423นะครับติดต่อผ่านผมโดยตรงนะครับ ก็วิดีโอนี้ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามที่ช่องแทนคุณรถดำงอแงด้วยนะครับสวัสดีครับ